สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาชม งานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ หน้างานตรงนี้อยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับ ตอนนี้นะครับรถขุดของเรานะครับได้ฝังตัวลงไปนะครับเดินลงไปข้างล่างนะครับเพื่อ ที่จะทำการขุดสะดือน้ำนะครับ หรือว่าธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ก็ต้องใช้การเจาะนะฮะ ลงไปนะครับให้ได้ลึกที่สุดนะครับ หรือว่าการฝังตัวลงไปขุดเจาะเป็นสะดือน้ำนะครับเพื่อที่จะเติมน้ำใต้ดินนะครับ หรือว่าเป็นจุดรีชาร์จน้ำนะครับที่จะทำให้พื้นที่ของเรานะ่ะ มีพื้นที่เก็บน้ำได้จำนวนมากขึ้นนะครับแล้วก็เติมน้ำใต้ดินไว้ใช้ตอนหน้าแล้งนะครับ เนี่ยนะฮะก็ความลึกตอนนี้นะฮะจากพื้นดินเก่าตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นพื้นดินเก่านะครับ ขุดลงไปแล้วโดยเฉลี่ยที่ประมาณสามเมตรกว่าๆนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการฝังตัวลงไปนะครับเดินลุยลงไปนะครับ ไปอีกนะฮะแล้วก็เจาะลงไปอีกนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับสะดือน้ำตรงนี้นะครับ เราก็ได้ทำการเหวี่ยงขึ้นมานะครับเอามาทำเป็นโคกนะฮะเดี๋ยวเราจะเหวี่ยงขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ ก็พื้นที่ก็จะเละๆหน่อยนะครับเพราะว่า ฝนตกมาลงลงมานะครับทำให้พื้นที่พื้นที่เนี่ยนะฮะ เปียกเลยทีเดียวนะครับเป็นขี้เลนด้วยนะครับสังเกตได้เลยว่านะฮะจะเป็นพื้นที่ดินเลนด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ต่ำที่สุดนะฮะ ก็เป็นพื้นที่กักเก็บน้ำส่วนที่ข้างล่างนะครับ เนี่ยนะหวาดเสียวเลยทีเดียวนะครับ ชั้นดินตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชั้นดินดานนะครับ ดินดานหินข้างล่างนะครับ หรือว่าดินดานที่ยังไม่แข็งมากนะครับ แต่เจาะลงไปประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับ ก็จะเป็นดินดานหินเลยนะครับ ตอนนี้เราทำการเจาะอยู่ที่ประมาณได้ประมาณสักห้าเมตรแล้วนะครับผมธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการ เก็บน้ำใต้ดินนะครับ เป็นระบบเครือข่ายธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ที่สามารถเติมน้ำใต้ดินได้นะครับ เราสามารถที่จะสูบขึ้นมาทำการเกษตรได้นะครับ เราพยายามที่จะขุดอยู่โซนตรงกลางให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเพื่อการป้องกันนะครับ การสไลด์ของหน้าดินลงมากลบบ่อนะครับ เราจะมีเบิร์มตะพักอยู่นะฮะ ประมาณ สองถึงสาม เมตรนะฮะ ตัวนี้จะเป็นอยู่พื้นที่ตรงกลางนะครับครับผมก็จะพามาชมอีกมุมหนึ่งนะฮะของหน้างานนะครับนะครับ เราขุดดินในส่วนของสะดือน้ำโยนขึ้นไปทำเป็นโคกนะครับ บ่อลูกนี้โดยเฉลี่ยพื้นที่ก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ความลึกประมาณสามเมตรนะครับ ตัวนี้ก็แยกมาเป็นเจาะสะดือนะครับ ลดค่าใช้จ่ายของหน้างานได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปขุดลึกทั้งหมดเลยนะครับ จะทำให้มูลค่าของงานเนี่ยสูงมากนะครับนะครับเจ้าของที่มีงบอยู่ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับ ก็ใช้พื้นที่ในการทำโคกหนองนาเนี่ยประมาณ สิบสี่ ไร่นะครับ ก็พยายามในเรื่องของการความเร็วนะ เน้นเรื่องของความเร็วนะ ความละเอียดละอ่อนอยู่ระดับปานกลางนะครับ ความสวยงามอยู่ระดับความพอดีนะครับผม เพราะว่าความสวยงามเนี่ยยังไงพอฝนตกลงมามันก็จะเซาะแล้วก็พังทลายนะครับ จะเป็นสิ่งที่ไม่ถาวรนะคงที่นะครับ โอ้ยดึงรถลงไปเลยนะฮะเนี่ยนะครับผมธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยไม่ได้ขุดง่ายๆเลยนะครับ ก็ต้องใช้นะครับ ความชำนาญการของคนขับด้วยนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราได้ทำการขุดขึ้นมานะครับทำเป็น คันล้อมบ่อนะครับ ก็มีขนาดพื้นที่ที่ สูงเลยทีเดียวนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณหกเมตรนะครับ เราก็ย่ำให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็รีดตกแต่งให้สวยงามนะครับ เพื่อ ตอนฝนตกลงมาเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บน้ำจากที่สูงลงมาที่ต่ำได้นะครับ พื้นที่หนึ่งไร่ตรงนี้ก็สามารถที่จะกักเก็บน้ำได้ หลายพันลิตรเลยนะครับ หลายพัน เพราะว่าวิธีการคำนวณนะครับ แล้วคือเราเอา หนึ่งพัน หนึ่งไร่ใช่ไหมฮะ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ คูณ ของความลึกสามเมตรนะครับ แล้วก็บวกกับสะดือน้ำด้วยนะฮะ เราสามารถที่จะคำนวณน้ำตลอดทั้งปี ที่เราสามารถกักเก็บได้นะฮะ ส่วนของบ่อตรงนี้นะครับ ส่วนที่เราส่วนเกินของบ่อตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการเติมน้ำใต้ดินไว้ แล้วก็มีการเบ่งน้ำออกข้างนอกด้วยนะฮะ เมื่อน้ำเต็มนะครับ อันนี้ก็ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับ ฝนฟ้าอากาศของเรานะครับ ที่จะสามารถฝนตกลงมาเต็มบ่อนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็จะมีในส่วนของคลองไส้ไก่นะฮะ ที่ไหลมาจากข้างบนนะฮะ บ่อข้างบนอยู่ตรงโน้นอีกบ่อหนึ่งนะครับ ก็จะไหลตามคลองไส้ไก่มานะครับ เชื่อมมาลงบ่อนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของบ่อน้ำมีลูกหนึ่งตรงนั้นนะฮะ เป็นหลุมขนมครกนะครับ ก็เก็บน้ำตรงนั้นได้เต็มก่อนนะ ก่อนที่จะไหลลงมานี่นะครับ ก็จะมี สอง step นะครับ มีสาม step นะครับ ก็คือมีอ่ามีบ่ออีกลูกนึงนะฮะ อยู่ตรงเล้า หลังคาเหล็กตรงนั้นนะฮะ ข้างหลังนั้นจะเป็นบ่ออีกลูกนึงนะฮะ ที่เราจะ ไปทำการลอกบ่ออีกนะครับ เป็นบ่อเก่านะครับ โบราณโบราณนะครับ ตอนนี้เราขุดใหม่อยู่ที่ประมาณสองบ่อนะสองบ่อนะครับ แล้วขุดเพิ่มเป็นคล้ายๆตัว L นะ เข้าไปตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทรงโมเดลนะ ลักษณะเป็นรูปทรงตัว L นะครับ ก็จะ คล้ายๆโค้งๆเหลี่ยมๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็น free form ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็กำลังพอดีนะครับ ก็สามารถที่จะ เก็บน้ำได้เยอะมากกว่านะครับ การที่เราขุดทรงประมาณนี้นะครับ ข้อดีของบ่อน้ำ free form คือการกระจายความชุ่มชื้นนะฮะ แล้วก็มีพื้นที่ในการใช้สอยในการปลูกต้นไม้เยอะนะครับ แต่บ่อแบบนี้เราสามารถที่จะเก็บน้ำได้เยอะกว่านะฮะทรงทั่วไปนะครับ ก็ดีทั้งสองอย่างนะครับ ทรงบ่อน้ำทรง free form บ่อน้ำทรงโมเดลแบบสี่เหลี่ยม นะครับ ก็ถือว่าเป็นโคกหนองนาหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เราได้ทำการตกแต่งเลยนะครับ เพราะว่าเราติดต้นไม้ต้นนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็ตกแต่งได้นะครับ เราเลยต้องตกแต่ง ส่วนของข้างในบ่อเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถที่จะยืนตกแต่งได้นะครับ เดี๋ยวเราจะขุดสะดือน้ำตรงนี้ แล้วก็มาขุดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณสองจุดนะครับ เอาไว้เติมน้ำใต้ดินนะครับ จากตะกอนน้ำต่างๆนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับหรือว่า พี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจงานขุดโคกหนองนาโมเดลก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษาสอบถามกับผมได้นะครับผมปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง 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 หก สามนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมจะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ